เราเดินทางมาอยู่กันที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ก็เป็นแชมป์รายการ Espresso Italiano ปี 2017
ที่นี่นอกจากจะได้ชิมรสชาติของกาแฟแล้วพี่ต้องยังเป็นคุณครูสอนด้วย
ครับ อย่างเช่นถ้าเปิดที่เมืองอุบลน่ะซึ่งการแข่งขันมันเยอะครับ target คือกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราจะเป็นใคร
ค่ะ
เราจะสู้ด้วยกำลังที่เรามีด้วยแบบไหน อย่างเนี้ยครับ
วางแผนให้ลูกค้าด้วย
ก็ช่วยคิดครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้ค่ะ เราเดินทางมาอยู่กันที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่อำเภอยางชุมน้อยนอกจากจะมีของดีไม่ว่าจะเป็นหอมหรือว่ากระเทียมแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งต้องบอกว่าแชมป์ประเทศไทยมาชงกาแฟให้เราได้ชิมกันค่ะ ที่นี่เลยร้านกาแฟสยาม วันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้ชิมฝีมือของบาริสต้าอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราอยู่ภายในร้านกาแฟสยาม และอยู่กับเจ้าของร้านแชมป์ระดับประเทศพี่ต้องเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิก
พี่ต้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อต้องปิยพงศ์ศรีวงศ์ครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟสยามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ
ก็เป็น แชมป์รายการ Espresso Italiano ปี 2017 ก็คือปี 60 3 ปีที่ผ่านมาครับ
ต้องบอกว่าเป็นบาริสต้าที่สามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศกันเลยทีเดียว ประเภทอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ในการแข่ง Espresso Italiano นี่จะเป็นการแข่งทำ2เมนูก็คือเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็คาปูชิโน่ร้อน
ค่ะ
ทำร้อนอย่างเดียวครับ
ทำร้อนอย่างเดียวพี่ต้องเป็นคนที่นี่เลย
ครับ เป็นคนอำเภอยางชุมน้อยเป็นคนบ้านนี้เลยครับเป็นคนบ้านนี้เลย
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนมีความเป็นมายังไงทำไมพี่ต้องถึงได้มาเปิดเป็นร้านกาแฟ
ครับ ผมหาอาชีพกลับบ้านจริงๆกลับไปเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ทำสายอาหารมา
ค่ะ
ผมเป็นวิศวกรครับ
เป็นวิศวกรมาก่อน
ครับ
มีความเกี่ยวเนื่องยังไงต้องกลับมาอยู่บ้าน
ตอนทำเนี่ยผมสอบทุนได้ผมไปเรียนมหาลัยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ค่อยได้กลับพ่อแม่เพื่อนก็จะชวนไปเที่ยวบ้าน
อา
ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ
เราเห็นวิธีการคิด
อืม
วิธีการหาเงินของเขาก็จะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ก็เลย อยากรวยแบบนั้น
อยากรวยแบบนั้น
อยากรวย มันฝังมาว่าการที่จะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้แล้วใช้ชีวิตแบบที่เขาทำได้
อืม ค่ะ
มันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
ครับก็เลย ฝังมาตั้งแต่ตอนเรียนว่าจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ
จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้
ครับ
ประสบผลสำเร็จเนี่ยเป็นแชมป์เนี่ยในปี
ใน
อายุเท่าไหร่คะพี่ต้องตอนนั้น
ตอนที่ได้เป็นแชมป์คือปี60
ปี 60
ครับตอนนั้นอายุ37
อายุ37เป็นแชมป์ระดับประเทศค่ะคุณผู้ชมแล้วคำว่ากาแฟสยามเนี่ยมีที่มายังไงคะ
ครับ ที่มาที่ไปคือจริงๆชื่อนี้ตั้งมาก่อนน่าจะมีร้านตรงนี้ที่อำเภอยางชุมน้อยละ
อืม ค่ะ
ผมเคยทำร้านอยู่ที่จังหวัดตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืม
ใช้ชื่อว่ากาแฟสยามนี่แหละ
อา
แต่นั่นคือนับไปตั้งแต่ปี48 49
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับก็ทำกาแฟมา10เกือบ10ปีแล้วก็
เกือบ 10ปีที่คลุกคลีในวงการกาแฟ
เจ๊ง
แล้วก็เจ๊ง
ครับ
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเกือบ10ปีที่เจ๊งแต่ว่าวันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ยเราอยู่ภายในร้านกาแฟสยามร้านใหญ่มากค่ะพี่ต้องตั้งแต่ที่เราเข้ามาคือไม่ว่างเลยหน้าเคาน์เตอร์ลูกค้าเข้าตลอดเป็นแบบนี้ตั้งแต่เปิดร้านเลยไหมคะ
เจ๊ง ครับ ก็ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
มันอาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่ามีคนที่ติดตาม
อืม
ในช่วงที่เป็นแชมป์กับส่วนหนึ่งก็คือรู้จักตั้งแต่ตอนทำร้านครั้งแรกแล้วก็เจ๊ง
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นมามันก็จะมีคนรู้จักมาประมาณหนึ่ง
อื
ครับพอเปิดร้านปั๊บเองก็จะมีด้วยชื่อเสียงของความเป็นแชมป์ต้องบอกว่าชื่อมันช่วยได้นะครับ
ม ค่ะ ค่ะชื่อช่วยได้
ชื่อช่วยได้ว่าดึงให้คนอยากจะรู้จักอยากจะลอง
อยากจะลองมาชิมสักแก้วเหอะเพราะว่าหลักๆอยู่เป็นคนยางชุมน้อย
ครับ ใช่ครับ
มาถึงพื้นที่แล้วยังไงก็ต้องแวะมาชิมให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นอำเภอที่คนไม่เคยมา
ไม่คุ้นเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตัวในความไม่เคยมาของคน ก็รู้สึกว่าอยากจะลองมาดูว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ความคิดของเราแวบแรกกาแฟสยามเอ๊ะอำเภอยางชุมน้อยอำเภอเล็กๆน่าจะเป็นร้านเล็กๆแต่พอเรามาถึงที่อำเภอยางชุมน้อยมาถึงที่ร้านกาแฟสยามโอ้ไม่ใช่เล็กเลยค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าไม่เล็กตั้งแต่เปิดประตูเข้ามานี่คือลูกค้าไม่ว่างเลยนะคะอยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่เดินเข้าเดินออกตลอดเลย เปิดทุกวันไหมคะพี่ต้องอย่างเงี้ย
เปิดทุกวันครับ
ค่ะไม่มีวันหยุดเลย
เราคือมุมมองเราคือเวลาคน ถ้าเราหยุดนะบางคนคือเขาในหนึ่งสัปดาห์เขาหยุดแค่วันนั้นเขาอยากจะมาลองแล้วเขาไม่ได้มาลอง
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าพอจะหยุดทีไรร้านก็ปิดทุกที
อา
เรามุมมองว่าถ้าเราเป็นคนกินเราคาดหวังว่าเราไปเมื่อไหร่เราก็อยากจะได้กิน
ค่ะ
นั้นการเปิดปิดให้เป็นเวลาแล้วเปิดตลอดเพราะเป็นร้านของกินก็ต้อง
ให้ลูกค้าได้จำได้ว่าไปวันไหนก็ได้กินแน่นอน
ใช่ มาได้กินแน่นอนครับ
มาไกลแค่ไหนก็ได้ชิมฝีมือพี่ต้องอย่างแน่นอนเห็นบอกว่ามาที่เนี่ยเนี่ยนอกจากได้ชิมรสชาติของกาแฟแล้วยังได้ดื่มด่ำกับในส่วนของศิลปะด้วย
ครับ อ่าครับ
ศิลปะ Latte art ยังไงเล่า ให้ฟังหน่อย
Latte art จริง Latte art ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ค่ะ อืม
ว่าซึ่งในการแข่งจริงๆแล้วก็แข่งกันแค่ คาปูชิโน่ร้อนกับเอสเปรสโซ่ร้อน
ค่ะ อา
ส่วน Latte art เนี่ยคือชอบเห็นเขาทำแล้วสวย
อา
ก็เลยต้องฝึก
ค่ะ
อย่างนี้ครับ
ใช้เวลาฝึกนานไหมคะกว่าเราจะประสบผลสำเร็จ
นาน นานจริงๆก่อนจะแข่งเอสเปรสโซ่อิตาเลียโน่นี่คือไปแข่ง
ลองผิดลองถูกนาน
Latte art มาก่อน แล้วก็มีแชมป์โลกคนไทยครับที่เขาพยายามอยู่
อืม ค่ะ
หลายปีเป็น10
อ
ปีครับกว่าจะขึ้นมาถึงเป็นการเป็นแชมป์โลกได้ก็คือคุณต๋องอานนท์ที่อยู่เชียงใหม่นะครับ
ืม ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นอกเรื่องนิดหนึ่งมีความรู้สึกยังไงบ้างกับคำว่าแชมป์อะค่ะพี่ต้องภูมิใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
เราทำได้
มันเกินคาดเกินคาดด้วยส่วนหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความบังเอิญที่ตอนที่จะไปแข่งคือไม่ได้กะว่าจะแข่งแต่ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์เบนซ์นะครับ
ค่ะ
แกอยู่กรุงเทพ
อา
แกก็แนะนำว่าลองไปแข่งดูมัน คือด้วยพอคุยกันแกบอกว่ามันเรามีพื้นความรู้อยู่แล้ว
อา
เราน่าเสียดายที่เราจะปิดร้านแล้วก็ไปกลับไปสายอาชีพเดิมคือการทำด้านของวิศวกรรม
อืม ค่ะ
นะครับ อาจารย์ท่านเลยบอกว่าลองไปแข่งรายการนี้ดู
ค่ะ
เพราะว่าเราแค่มาเตรียมซ้อมทักษะนิดหน่อยกับบวกกับความรู้เดิมที่เรามีอยู่
อืม ค่ะก็เลยได้แชมป์มาเลย
ก็ซ้อม ก็แต่มันก็เกินคาดเพราะว่า
อา
ไอ้ที่ไม่คาดนี่อย่าได้ไอ้ที่ไม่คาดคืออะไรครับก็
อืม ไม่คาดหวังมากใช่ไหมคะ
ไม่คาดหวังว่าจะต้องเป็นแชมป์แต่เรามองว่าในการไปแล้วเรารู้จักคนเพิ่มมีเพื่อนเพิ่ม
อา อา ค่ะ อืมได้ประสบการณ์
แล้วคนรู้จักคนเพิ่ม
อืม
มันคือคุ้มแล้วของการไป
ค่ะที่นี่นอกจากจะได้ชิมรสชาติของกาแฟแล้วพี่ต้องยังเป็นคุณครูสอนด้วย
ครับ
แนะนำนิดหนึ่งว่าเรามีห้องสอนยังไงอะไรยังไงค่ะ
กาแฟที่ขายเป็นแก้วแล้วก็จะมีคนเริ่มมาปรึกษาว่าจะเปิดร้านต้องทำยังไงบ้าง
อืม อืม ค่ะ
เราก็เอาประสบการณ์ในการทำร้านแล้วการเป็นที่ปรึกษาของการเปิดร้านหลายๆในช่วง10
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
มาถ่ายทอด
ค่ะ
ทำให้เขาไม่ต้องลองผิดลองถูก
อืม เรียนตัวต่อตัวเลย
ผมสอน เรียนต่อต่อตัวครับการสอนก็คือผมจะสอนในเรื่องของคอร์สสำหรับผู้ที่สนใจจะเปิดร้าน
ค่ะ ค่ะ
ให้คำปรึกษาทุกเรื่องตั้งแต่จะหาเครื่องแบบไหนให้เหมาะสมกับใน
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเปิดที่เมืองอุบลเนี่ยซึ่งการแข่งขันมันเยอะครับ
ค่ะ
เราจะไปอยู่ใน
เมืองแห่งคาเฟค่ะอุบลราชธานี <laughs> มีทุกซอย <chuckles>
มีทุกซอยครับ ในระยะสายตาต้องมีเพิ่มอีก 1-2 ล้าน 3 ล้าน
ค่ะอา
ก็ จะถ้ายังไปอยู่ตรงนั้น
อืม
target คือกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราจะเป็นใคร
ค่ะ
เราจะสู้ด้วยกำลังที่เรามีด้วยแบบไหนอย่างนี้ครับ
อื มวางแผนให้ลูกค้าด้วย
ก็ช่วยคิดครับถ้าช่วยคิดประมาณถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็จะถามว่าจริงๆเราโจทย์เขาคือต้องการ
อื ม
ที่จะเปิดร้านกาแฟหรือต้องการรายได้กันแน่
ค่ะ
มันอาจจะมีช่องทางอื่นที่ตลาดคนอื่นไม่ได้เล่น
อืม
ผมเลยไม่ได้แนะนำแค่ว่าจะต้องทำกาแฟอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คือมาคุยกันก่อน
ค่ะ
ถ้าเขามันเป็นความต้องการเขา เราสองคือหรือไม่ใช่ความต้องการเขาแต่มันเป็นไปได้ในตำแหน่งที่ตั้งนั้นก็จะบอกว่าลุย
อืม ค่ะ ลุย
ลุยลุยแบบไหนเริ่มแบบไหน
อืมอันนี้รู้ลึกรู้จริงในเรื่องของกาแฟนะคะเป็นครูสอนด้วยและที่สำคัญมีโรงคั่วด้วย
ครับ ครับ
โรงอบหรือว่าโรงคั่วนะคะพี่
เป็นโรงคั่วกาแฟครับ
โรงคั่วกาแฟที่ร้านนี้ใช้เมล็ดสายพันธุ์อะไรยังไงบ้างคะพี่ต้องคะ
ครับ เป็น ใช้2สายพันธุ์หลักครับอาราบิก้ากับโรบัสต้าอาราบิก้าเองก็หลักๆใช้กาแฟไทยจาก
อืม อืม อืม
เชียงรายเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
น่าน
อืม
ครับแล้วก็ จากต่างประเทศก็จะมีหลายๆที่อย่างบราซิลเอธิโอเปียโคลอมเบียพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมยอดขายถล่มทลายค่ะสังเกตได้จากคนที่เข้าร้านทุกวันอยู่ด้านหลัง <chuckles> อยู่ด้านหลังนี่มีชาวต่างชาติด้วย
ก็ ได้เลทผลครับ มีครับ
เป็นลูกค้าประจำของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะเอาล่ะมาพูดถึงเมนูที่อยู่ตรงหน้าถ้ามาที่กาแฟสยามต้องสั่งเลยเป็นเมนูอะไรคะพี่ต้องคะ
เป็นลูกค้าประจำ ครับ สเต็กครับ
เป็นสเต็ก
สเต็กเป็นเมนูแรกที่มีของร้านนี้
อืม ค่ะเป็นอาหารจานด่วนด้วยแหละ
เพราะ ใช่ครับ
อืม
เพราะในช่วงเปิดร้านแรกๆก็จะมีกลุ่มคนที่บอกว่าหิว
ค่ะ อืม
แล้วก็อยากที่จะ มีอะไรที่มันกินแล้วรองท้องแล้วอยู่ท้องครับ
ค่ะอยู่ท้องด้วย
ก็เลยเป็นเมนูนี้ที่พ่อกับแม่ครับเป็นคนหมักเนื้อ
ค่ะ
เองแล้วก็คิด
สูตรเด็ดพิเศษของเราเลย
ซอสคิดเอง
สเต็กหมู
ครับ
มีสเต็กหมูอย่างเดียวหรือว่าสเต็กอย่างอื่นด้วย
มีหมูอย่างเดียวครับแล้วมีปลา
มีสเต็กปลา มีสเต็กหมูปลาซาบะนั่นเองนะคะมารองท้องได้สเต็กจานใหญ่ๆที่นี่เลยนะคะนอกจากสเต็กแล้วมาจานนี้ค่ะเป็น
ซาบะครับ ครับ ครับ พอมาสักพักหนึ่งครับนี่ก็เป็นสปาเกตตี้
ค่ะ
white cream sauce
อื ม รสชาติเป็นยังไงพี่ต้องได้ชิมด้วยไหม
มุมมองเราคือชิมครับเป็นคนที่ปรุงขึ้นมาแล้วก็
<chuckles> ชิม ถูกปาก
ใช่ครับให้ถูกปากตัวเองก่อน
อา
แล้วค่อยไปปรึกษากับทางครัวครับ
อา
ของทุกอย่างที่ทำขึ้นมาก็คือชิมเองทำเองก่อนแล้วค่อย
อา
ไปปรึกษากับแม่ครัว
ให้คนอื่นชิมๆดูปรับปรุงสูตรให้มันเข้ากันให้มันติดปากกับลูกค้าอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมนี่อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะ
ครับ
เมนูจานด่วนจานนี้คือ
นี่เป็นผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง
ปลากระพงผัดพริกแกงครับ
ค่ะปลากะพงผัดพริกแกงนะคะ
โดยที่พริกแกงก็โขลกเองตำเอง
ตำเอง
เพราะว่าเคยไปที่ใต้แล้วกินแล้วอร่อยก็พยายามหาส่งกลับมาจนกระทั่งมีอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ
ท่านมาเรียนกาแฟนี่แหละครับ
อืม
ก็เลยเล่าให้ท่านฟังแล้วทำอาหารให้ท่านชิม
ค่ะ
ท่านบอกว่าพริกแกงแฟนก็เป็นคนใต้
อืม
เขาบอกว่าที่มันพริกแกงใต้ที่มันหอมเนี่ยเพราะว่าเขาทำใหม่
เครื่องเครื่องต้องถึงด้วยใช่ไหม
เขาต้องถึงแล้วต้องทำใหม่
อืมต้องทำสดใหม่ด้วย
ใช่ครับ
อย่างที่ร้านนี่ก็ต้องทำใหม่ทุกวันด้วย
ไม่ใช่ทุกวันครับตำหนึ่งครั้งอาจจะใช้อยู่ประมาณ3วัน4 วันครับ
อืมแต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าอะไรต้องเข้าตามสูตรอืมนี่คือผัดอะไรนะ
ใช่ใช่ครับต้องตามสูตร ผัด พริกแกงปลากระพงผัดพริกแกงครับ
ผัดพริกแกงปลากระพงผัดพริกแกงปลากระพงนั่นเองนะคะมาพร้อมกับข้าวอะไรเอ่ย
ครับ ครับต้องหมุนให้เจอครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องครับ
ข้าวกล้องเพื่อสุขภาพค่ะ
ข้าวกล้องประสบภาพก็เป็นข้าวที่ทำปลูกเอง
ปลูกเองอยู่ปลูกหลังบ้านนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อา <chuckles>
<laughs> ทุกอย่าง
พ่อแม่เกษียณมาแล้วก็จะชอบ
ทุกอย่างอยู่ที่นี่คือดูแลแบบครอบครัว
คือทำทุกอย่างมาจากพื้นฐาน ของที่เรามี
ค่ะ
กับในพื้นฐานของรสชาติที่เราชอบ
อืมนี่คือคอนเซปต์ของร้านด้วยนะคะ
ครับ ครับมาบวกกับอย่างเช่นสปาเกตตีอะครับยังไม่ได้คิดจะขายตอนแรกว่าจะขายอาหารไทยอย่างเดียว
ค่ะ อา
ที่เป็นอย่างเงี้ยครับที่เป็นอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
เรามุมมองคือคนในพื้นที่คนไทยเราก็อยากกินอาหารต่างชาติ
อืม
อาหารต่างคนต่างชาติอยากกินอาหารไทย
ค่ะให้มันหลากหลายมากขึ้นอานะคะพูดถึงกาแฟถ้าจะอะไรขนมจะกินกับกาแฟมันก็ต้องเป็นครัวซองใช่ไหม
แต่ให้มันมีบ้างใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ดังมากดังมาก
รสเด็ดยังไงบ้างครัวซอง
นี่ก็เป็น homemade แต่ไม่ใช่ home ผมนะครับเป็น
อา <chuckles>
home เพื่อน
แต่ว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละครัวซองใช่ไหมคะรสชาติกรอบนุ่มนั่นเองนะคะครัวซองของที่ร้านสดใหม่ทุกวันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เครื่องดื่มล่ะคะพี่ต้องมาที่นี่ต้องเป็นเมนูไหนในส่วนของเครื่องดื่มเป็นร้อนหรือว่าเป็นเย็นหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบ
เป็น แล้วแต่ลูกค้าชอบครับแต่หลักๆต้องบอกว่าคนไทยเองเราไม่คุ้นกับการกินเครื่องดื่มดื่มเครื่องดื่มร้อนเพราะอากาศมันร้อนอยู่แล้วครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็จะมีทั้งเย็นและปั่น
เย็นและปั่นใช่ไหมคะอย่างที่เราเห็นนี่คือเป็นอะไรคะเมนูแรก
ครับโดยที่ เป็น signature ของร้านเลยครับเป็นอเมริกาโน่น้ำอ้อย
เป็นอเมริกาโน่ต้องเป็นน้ำอ้อยเหรอคะของที่ร้าน
น้ำอ้อยครับ ในส่วนของน้ำที่เข้าไปผสมเราใช้น้ำอ้อยแทน
ค่ะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นน้ำส้ม
น้ำอ้อยอะปลูกเอง
อ๋อมาอีกแล้วนั่นไงขายของเลย
อ้อยปลูกเอง อันนี้ฮะเนี่ยอ้อยปลูกเองอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles> นี่น้ำอ้อยปลูกเองอย่าบอกว่าสวนหลังบ้านนะ
สวนตรงข้ามครับ
อ๋อสวนตรงข้าม
สวนตรงข้ามครับ
คือทุกอย่างนี้ต้องมาจากสวนจากที่บ้านของเราด้วยนะคะทำไมไม่เป็นน้ำส้มล่ะคะพี่ต้อง มันต้องเป็นของที่บ้านเราเอามา
อืม
mix กันใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการน้ำส้มด้วยมีไหมคะ
มีครับมีเมนูอเมริกาโน่น้ำส้ม
มี อันนี้คือ signature ของทางร้านอเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะที่ขึ้นชื่อลูกค้ามาก็ต้องสั่ง
ครับ ครับ
มาอีกเมนูหนึ่งค่ะน่าจะจี๊ดจ๊าดมากเลย
โดยพื้นฐานมาจากอ้อยก็คืออ้อยมะนาว
ฮะ เมนูนี้อ้อยมะนาว
อ้อยมะนาวครับแล้วก็เติมเลมอนเข้าไปอีกนิดนึง
รสชาติจะเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวานมันบางทีดื่มไปเรารู้สึกว่าเหมือนมันมีน้ำผึ้งด้วยแต่มันไม่ใช่ครับมันเป็นกลิ่นของในธรรมชาติของมัน
ค่ะ ต้องลอง
ต้องลองครับ
ทุกเมนูล้วนแต่ดูดความสดชื่นขึ้นมา
อันนี้ทำใหม่ทุกวันนะครับ
อันนี้ทำใหม่ทุกวันสดใหม่ทุกวันนะมีเมนูต่อมาเป็น
ทุกวัน สดใหม่ทุกวัน ต่อมาก็จะเอานี่ก่อนครับนี่เป็น
ค่ะ น่าจะเสาวรส
เสาวรสครับทำไมรู้
เสาวรสเพียวเลยไหมคะตัวนี้
<laughs> ก็เป็นเสาวรสน้ำอ้อยครับ
เสาวรสน้ำอ้อยอีก
เพราะว่าต้องเอาความเปรี้ยวมาตัดกับความหวาน
โอ้โห อา
โดยให้ความหวานไปนิดนึงแล้วความเปรี้ยวจากเสาวรสเสาวรสเองก็ปลูกเอง
เสาวรสก็ปลูกเองค่ะ
ทำไมบนโต๊ะต้องมีของพวกนี้ครับทั้งที่ทำไมร้านกาแฟควรจะมีกาแฟตั้งเรียงๆเนี่ย
อา
บอก ไปร้านไหนผม
อืม
ดูวิดีโอของทางรายการแล้วดู
ค่ะ อาก็มีกาแฟอะไรอย่างงี้เนาะ
YouTube แล้ว ไปร้านกาแฟก็กาแฟไปร้านกาแฟกาแฟผมบอก
อาแต่นี่เปิดความหลากหลายให้ดูเลยและที่สำคัญเป็นวัตถุดิบของที่บ้านทำเองค่ะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
แก้วนี้ค่ะพี่ต้อง
อันนี้เป็นชาพีช
ชาพีช
ครับ
เพิ่มความหอมชุ่มชื่นยังไงบ้าง
ใช่ครับเป็นเมนูที่ คือเราคุ้นเคยกับการดื่มชามะนาวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมันสดชื่นมีเปรี้ยวมีหวานมีความเฟื่อนของตัวชาอันนี้อยาก
อา
จะแต่งให้เป็นกลิ่นอื่น
อืม
ก็เลยใช้พีชแต่พีชไม่ได้ปลูกเอง
แน่นอนพีทไม่ปลูกเองแน่นอนนะแต่งกลิ่นขึ้นมาให้มันเข้ากับปากกับลูกค้าที่หลากหลายรูปแบบที่มาใช้บริการที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่ต้อง
<laughs> ใช่ไม่ได้ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ เปิด ตาม Google Map นะครับ
อืม
เปิด 6.59
6.59 คือ
6 นาฬิกา6โมงเช้า 59ก็คือ7 โมงเช้าแหละครับ
6 โมงเช้า โอ้โฮพี่เปิดเช้ามากเลยอะ
ครับ7 โมงเช้าถึง18
ปิดเหรอคะ อ๋อ6โมงเย็นก็ปิดแล้วรองรับลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถึง6 โมงเย็นครับ ก็ในพื้นที่นี้ก็รับรองได้ มี9 โต๊ะ
มีจัดเลี้ยงด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
มีพื้นที่จัดเลี้ยงครับในพื้นที่นี้
จัดเลี้ยงนี่คือเลี้ยงแต่กาแฟหรือว่าเป็นอาหารด้วย
เป็นอาหารด้วยครับ
อ๋อ
หลักๆก็คืออย่างเงี้ยครับ เรามองว่า กลุ่มลูกค้าที่มาร้านเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าครอบครัว
อืม ค่ะ
มาในวันหยุดบางทีก็จะมาเป็นรถ2คัน3 คัน
อา ค่ะมีโซนห้องแอร์ให้นั่งฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
10 คน ถ้า มาเป็นกลุ่มแบบเนี้ย
อืม
การที่มาอยู่ตรงนี้พื้นที่รองรับไม่พอ เราก็จะย้ายขอให้ทุกท่านไปตรงนู้น
ค่ะ ค่ะ
เปิดห้องให้เลย
ค่ะให้เป็นส่วนตัวนิดหนึ่ง
ให้เป็นส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรเพิ่มก็คือ
ก็ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มไม่ได้คิดค่าแอร์เพิ่มอย่างแน่นอนมีห้องส่วนตัวให้นะคะถ้าใครที่มาเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวนี่เป็นอีกหนึ่งบริการเห็นเมื่อกี้ลูกค้านอกจากจะมาซื้อกาแฟที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วต้องเดินมามุมนี้ค่ะพี่ต้องมาทำอะไรคะตรงนี้เขามาเลือกอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ ไม่ครับ มาซื้อเลือกซื้อเมล็ดกาแฟคั่วครับเพราะว่า
ค่ะนี่คือเราคั่วสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
มีจำหน่ายให้ลูกค้าด้วยเป็นซองขายยังไงคะ
ใช่ครับ เป็นซองก็แล้วแต่ตัวอย่างเช่น ถ้ากาแฟไทยเราอย่างปางขอนบ้านป๊อกเป็นโบโลเว่นพวกนี้ครับเป็นจอมทองพวกนี้ก็จะ100
ค่ะ อืม
กว่าบาทอย่างปางขอนก็120อย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นกาแฟนอก
มีเครื่องบดให้ลูกค้าซื้อที่นี่ด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
มีครับมีครับ
ค่ะมีเครื่องด้วย
ขายอุปกรณ์ทุกอย่างขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างบอกแล้วพี่ต้องขายของขายดีค่ะเห็นใครมาสั่งที่เคาน์เตอร์แล้วก็ต้องเดินมาตรงนี้แล้วพี่ต้องก็ต้องมาให้คำแนะนำด้วยว่าเอ๊ะควรจะเอากาแฟแบบไหนลูกค้าชอบแบบไหนใช่ไหมคะมาให้คำแนะนำลูกค้าด้วย
ครับขายครับ ครับ ครับ
ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนอกจากกาแฟหน้าร้านค่ะเมื่อกี้หอมดีกระเทียมดังขึ้นชื่อของศรีสะเกษและยางชุมน้อยพี่เขายังขายด้วยใช่ไหมคะเป็นของฝากด้วย
<laughs> ครับครับ เป็นของฝากครับ
ค่ะเอาล่ะพี่ต้องอยากจะให้พี่ต้องได้ฝากชวนเชิญคุณผู้ชมอัปเดตในส่วนของเมนูนี้เข้าไปดูได้ที่ไหนคะเพจไหนเอ่ย
สามารถติดตามข้อมูลของทางร้านได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
search คำว่ากาแฟสยามยางชุมน้อยครับแล้วจะขึ้นนะครับ
ค่ะ ภาษาไทยค่ะคุณผู้ชมจิ้มเข้าไปนิดเดียวขึ้นมาพรึบเลยค่ะข้อมูลของพี่ต้องคือแชมป์ระดับประเทศโอ้มีให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนท้ายนี้พี่ต้องมีอะไรอยากจะฝากควรชวนเชิญคุณผู้ชมที่รับชมรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดอยู่บ้างอยากจะชิมฝีมือแชมป์ต้องมาให้ได้ชวนเชิญหน่อยค่ะพี่ต้อง
เป็นภาษาไทย ครับ อยากจะชวนเชิญทุกท่านครับมา
อืม
ในช่วงใช้ช่วงเวลาวันหยุดกับครอบครัวที่ร้านกาแฟสยามนะครับก็จะได้ลองในเรื่องของกาแฟที่มาจากหลากหลายพื้นที่ทั้งกาแฟไทยและกาแฟต่างประเทศ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ มีอาหารบริการก็คือเป็นอาหารจานเดียวครับ
อา ค่ะ
ก็ได้บรรยากาศสวนในรูปแบบของสวน
อามีสวนใหญ่ด้วยอยู่หน้าบ้าน
ครับ ลองมาดูครับว่าอำเภอยางชุมน้อยอยู่ตรงไหนของจังหวัดศรีสะเกษครับ
แล้วคุณจะรู้ว่ายางชุมน้อยไม่ได้มีดีแค่หอมกระเทียม ยังมีกาแฟสยามอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยที่อำเภอยางชุมน้อย ฝากกันไปด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้องมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับกิ่งครับ
คุณผู้ชมคะเวลาของรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดหมดลงแล้วค่ะ ครั้งต่อไปกิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดที่ไหนนั้นติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ่งและพี่ต้องคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย